เรื่องจำนําข้าวนี่พูดกันเยอะ ขาดทุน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  นายกก็พูดบ่อย เพราะนั้นต้องทำความเข้าใจนะ ข้อแรก ท่านรู้จักคำว่า public policy ไหม นโยบายสาธารณะเคยได้ยินไหม บางนโยบายนี่ เขาไม่ได้หวังกำไรกลับมาเป็นเงิน ไม่ได้หมายความว่าให้ชาวบ้านไปช่วยชาวบ้านไปแล้วจะกลับมาเป็นเงิน แต่มันเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกระตุ้นความอยู่ดีกินดีแล้วก็กระตุ้น GDP กระตุ้น GDH บางอย่างให้ไป โดยไม่ได้จำเป็นต้องเอากำไรกลับมาแต่มันได้โดยทางอ้อมได้ภาษีกลับมาได้ความสุขประชาชนกลับมานี่เขาเรียกว่า Public Policy ท่านนายกเคยได้ยินพระราชดำรัสไหม คณะรัฐมนตรีเคยได้ยินไหมครับพระราชดำรัสในหลวงอ่ะ ขาดทุนคือกำไร รัฐบาลอาจจะขาดทุน แต่ถ้าชาวบ้านได้ก็คือกำไร กำไรอาจจะกลับมาด้วยเป็นภาษีและที่สำคัญอาจจะกลับมาด้วยความสุข นี่ไงครับ โครงการจำนําข้าว ก็ช่วยชาวบ้านไปนี่ ช่วยไปนี่ แล้วมันได้มาโดยอะไรอ่ะ มันก็ได้มาโดยภาษีกลับมา ได้กลับมาตอนไหนอ่ะก็ไปดูสิปีนั้นตอนนายกคนนั้นเขาเป็นอ่ะ5556นี่ เก็บ รายได้เกินเป้าภาษีเกินเป้า 50,000 ล้าน 50,000 ล้าน 50,000 ล้าน แล้วหนี้สาธารณะเขาก็ลดลงลดลง 300,000 เอ้ย 400,000 300,000 25,000นี่ไงครับมันกลับมาแล้วที่กลับมาเป็น GDH ก็คือ ความสุขความพึงพอใจของประชาชน นี่เขาเรียกว่าบางโครงการอย่าไปประเมินเป็นตัวเงิน ถ้าท่านประเมินอย่างนั้นผมจะถามบ้างอ่ะ โครงการของท่านประกันรายได้วันนี้ ท่านจ่ายส่วนต่างไปทันที ซื้อข้าวชาวบ้าน ราคาเป้าหมาย15 บาท โรงสีซื้อ7อีก8 บาทรัฐควักให้ ควักให้ควักให้ควักให้ประกันเติมให้เติมให้ส่วนต่าง ท่านได้คืนตอนไหนอะ กำไรกลับมาตอนไหนท่านนายกท่านรัฐมนตรีพาณิชย์บอกหน่อย ไอ้ที่ประกันรายได้ชาวบ้านวันนี้ควัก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 ไปเนี่ย ท่านกำไรหรือขาดทุน ท่านขาดทุนตั้งแต่วันแรก เพราะท่านไม่ได้ข้าวแม้แต่เม็ดแต่จำนําข้าวควักไปควักไปข้าวยังเต็มยุ้ง ขายดีไม่ดีก็ได้กำไร เพราะฉะนั้น และที่ผมถามต่อ ไอ้ไทยชนะ ไอ้คนละครึ่ง บัตรสวัสดิการคนจนเที่ยวด้วยกันที่แจกกันทุกวันแจกทุกวันเนี่ยขาดทุนไหม ท่านได้กำไรกลับมาตอนไหนอ่ะ ถ้าประเมินมันขาดทุนยับตั้งแต่วันแรก แต่กำไรก็คือหวังว่ามันหมุนเวียนแล้วก็ได้ภาษีกลับมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับโครงการจำนําข้าวนี่ เขาก็จำนำปั๊บ เงินจ่ายปั๊บข้าวก็เต็มยุ้ง ข้าวก็เต็มสต็อก รอการขาย เมื่อขายเสร็จปิดบัญชีถึงมาหักกันว่ากำไรหรือขาดทุน แม้จะเป็น Public Policy เป็นนโยบายสาธารณะจำนําข้าวยังไม่ขาดทุนนะ แต่เขายังไม่ได้ทำจบโครงการคุณไปปฏิวัติเขาก่อน ก็เขาจำนำมาข้าวเต็มยุ้งฉางเนี่ย เขายังไม่ได้ขายคุณปฏิวัติปั๊บล็อกลงสีปั๊บล็อกสต็อกปั๊บไปจัดขายข้าวดีขายเป็นข้าวเสีย มาตัดบัญชีเขาก็ขาดทุนสิ แต่ อย่างไรก็ตาม ถ้าติดตามข่าวดีๆเนี่ย ไปติดตามข่าวดีๆนี่ ทางฝ่ายตรวจบัญชีเขาก็ออกมาตรวจไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้น ถ้าจะอ้างโครงการจำนําข้าวว่าขาดทุนต้องมาใช้หนี้สาธารณะแทนนายกยิ่งลักษณ์นี่ ท่านครับ วันนี้7 ปีของท่านน่ะ ท่านกู้หนี้เป็นหนี้สาธารณะ5 ล้านกว่าล้านบาท ถ้าอ้างว่าโครงการจำนําข้าวขาดทุน300,000 ล้านนะ ต้องใช้หนี้ให้นายกคนนั้น300,000 ล้านนะ เอาสมมุติว่ายอมรับอ่ะ หลับหูหลับตาเอายอมละขาดทุนก็ขาดทุน มันก็ยังเอา300,000 ล้านเนี่ย ไปหักออกจาก5 ล้านล้านของท่านเนี่ยท่านยังสร้างหนี้สาธารณะมากกว่านายกคนนั้นไม่รู้กี่เท่า แล้วท่านนายกประยุทธ์บอกว่า จะต้องใช้หนี้สาธารณะให้กับโครงการจำนำข้าวอีก8 ปีถึงจะหมด จตุพรเจริญเชื้อบอกเมื่อสักครู่นี้นี่ ขึ้นสไลด์เมื่อสักครู่นี้นี่ บอกว่า หนี้สาธารณะที่พลเอกประยุทธ์ สร้างขึ้นนี่5 ล้านกว่าล้านบาทนี่ ถ้าแบ่งใช้ตามเรทวันนี้ที่ใช้ทุกปีทุกปีนี่102 ปี102 ปี ถึงจะหมด เพราะฉะนั้นเอาละ นี่คือนิสัยหนึ่งซึ่งคิดว่าถ้าท่านมีความรับผิดชอบ แล้ว ผมว่าท่านจะบริหารได้ ผมเองภาวนานะท่านนายกครับผมจะมีวาสนาเหมือนท่านชวนไหมฮะ ถ้าได้เป็นนายกสักทีนั้นชาตินี้นะ ขอเป็นต่อจากท่านประยุทธ์นี่แหละ ทำไมอ่ะ ผมก็จะได้ใช้หนี้สาธารณะให้ท่านประยุทธ์บ้าง และผมก็จะพูดเหมือนกันกับวันนี้แหละ นี่รู้ไหม ผมใช้หนี้ แทนพลเอกประยุทธ์นี่อีกตั้ง102 ปี ผมก็จะได้พูดบ้าง แต่คิดแล้วแม้ได้เป็นก็ไม่พูดหรอกครับ เพราะอะไรฮะ พ่อแม่ผมนี่สอนนะ ผมเป็นเด็กครอบครัวมีหลายคนท่านประธานครับ เวลาพ่อแม่ใช้ทำงานปั๊บผมก็โยนความผิดให้พี่ผมบ้างน้องผมบ้างพอโยนความผิดปั๊บโดนไม้เรียวแม่ก่อน พัว พ่อผมก็จับไปดึงกอดอกนั่งสังคายนานี่ คนดีชอบแก้ไข คนจังไรชอบแก้ตัว ลูกชอบโยนความผิดให้คนอื่นเขาเรียกว่าเป็นคนจังไร เพราะนั้นต่อให้ผมเป็นนายกผมก็ไม่โยนความผิดให้คนอื่นหรอก